สวัสดีค่ะ มาพบกับ HomeDD by Agent J-U เช่นเคยนะคะ วันนี้เราอยู่ที่บ้านเดี่ยว โครงการศุภาลัย พาร์ควิลล์ ปิ่นเกล้ากาญจนาภิเษกค่ะ บ้านหลังนี้ตั้งอยู่เส้นบางคูลัดพระเงินนะคะ มีเนื้อที่อยู่ที่ ห้าสิบแปดจุดห้าศูนย์ ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ตารางเมตรค่ะ ฟังก์ชันเป็น สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ และ สอง ที่จอดรถนะคะ บ้านหลังนี้มีส่วนต่อเติมเป็นหลังบ้านค่ะ ก็จะมีการติดตั้งหลังคาช่วงหลังบ้านนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมในตัวบ้านกันเลยนะคะ ตัวบ้านตั้งอยู่ที่ซอย สี่ นะของโครงการนะคะ แล้วก็หน้าบ้านหันหน้าทางทิศเหนือค่ะ เข้ามาก็จะเจอโถงของตัวบ้านนะคะ พื้นที่รอบบ้านค่อนข้างเยอะค่ะ ด้านขวามือจะเป็นส่วนของครัวค่ะโซนครัวของเราเหมือนจะผ่านการใช้งานมาค่อนข้างเยอะนะคะ ตัวโครงสร้างยังใช้งานได้ดีค่ะ อาจจะต้องมีการทาสีใหม่นะคะ แล้วก็กำจัดตัวของปลวกค่ะ เรามาชมส่วนของห้องนอนชั้นล่างกันนะคะ อันนี้อาจจะทำเป็นห้องสำหรับผู้สูงอายุ หรือว่าทำเป็นห้องทำงานก็ได้นะคะ ด้านขวามือจะเป็นห้องน้ำชั้นล่างค่ะ ห้องน้ำชั้นล่างก็จะมี shower ให้ มีสุขภัณฑ์ให้นะคะ ออกมาส่วนของโถงบ้านค่ะ ค่อนข้างกว้างทีเดียว เดี๋ยวเราขึ้นไปชมชั้นบนกันดีกว่าค่ะเนื่องจากบ้านของเราถูกปิดมาค่อนข้างนานนะคะ ก็เลยทำให้น้องปลวกเข้ามาอาศัยอยู่ในบ้านค่ะ เราจะเห็นร่องรอยของตัวน้องปลวกนะคะ ขึ้นมาก็จะเจอโถงของชั้นสองค่ะ บ้านหลังนี้มีมุ้งลวดให้ทั้งหลังเลยนะคะ ทางด้านขวามือจะเป็น Master Bedroom ค่ะ อายุของบ้านน่าจะประมาณ ยี่สิบ ปีค่ะ นี่เป็นวิวหน้าบ้านนะคะ มีระเบียงให้ด้วยค่ะ โซนนี้เหมาะกับการแต่งเป็นมุมพักผ่อนนะคะ กระจกกลมน่ารักมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องน้ำใน Master Bedroom กันนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ต่อมาเป็นห้องนอน เอ๊ะ ก่อนจะผ่านห้องนอนเป็นห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำของชั้นสองนะคะ แล้วก็ในส่วนของห้องนอนที่สองค่ะ และห้องนอนสุดท้ายของเราค่ะ หลายๆคนกลัวปัญหาเกี่ยวกับเรื่องน้องปลวกนะคะ ตอนนี้สามารถแก้ไขปัญหาได้ไม่น่ากลัวแล้วนะคะ มีหลายบริษัทค่ะที่ดูแลเรื่องนี้ แล้วก็ทำให้น้องปลวกไม่กลับมาอีกค่ะ นี่เป็นพื้นที่ของบริเวณโถงชั้นสองนะคะ ชอบตรงนี้จังเลยค่ะ ค่อนข้างคลาสสิกมาก สนใจทักมาสอบถามข้อมูลได้นะคะ ขอบคุณค่ะ